ราชกิจจาประกาศ 8 รัฐมนตรีลาออก มีผล 19 มิถุนายน เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศสำนักนายกรัฐมนตรี เรื่องรัฐมนตรีลาออกจำนวน 8 ราย โดยมีผลตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 1. นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนายอนุทินจึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 2. นางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวสุภมาศจึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 3. นายนภินทรศรีสรรพาง รัฐมนตรีว่าการพาณิชย์ ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนายนภินทรจึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 4. นายทรงศักดิ์ทองศรี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนายทรงศักดิ์จึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 5. นางสาวซาบีดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวซาบีดาจึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 6. นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนายพิพัฒน์จึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนจึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย 8. นายสุรศักดิ์ พันเจริญวรกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้ขอลาออกจากตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ความเป็นรัฐมนตรีของนายสุรศักดิ์จึงสิ้นสุดลงตั้งแต่วันที่ 19 มิถุนายน 2568 ตามความในมาตรา 170 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ประกาศณวันที่ 20 มิถุนายน 2568 แพทองธาร ชินวัตร นายกรัฐมนตรี